Say Hi ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง CutA อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการย้อนเซฟของเกม Coral Island นะครับ โดยการย้อนเซฟก็คือการย้อนกลับไปเล่นวันที่เราเคยเล่นผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับผม เพื่อไปเก็บของที่เราพลาดไปหรือว่าย้อนตกปลาประจำฤดูที่เราพลาดไปนะครับผมอ่ะโดยก่อนที่เราจะย้อนเซฟนะครับผมมีอยู่อย่าง สอง อย่างที่เราต้องทำก่อนนะครับผมหนึ่งก็คือต้องหาไฟล์เซฟเกมที่อยู่ในเครื่องก่อนนะครับสองก็คือ backup ไฟล์ไว้ก่อนนะครับผมเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะครับ โดยวิธีการหาเซฟเกมก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะครับผม หนึ่ง ก็คือค้นหาโดย location ของมันเลยนะครับผม เราสามารถ copy location นี้เพื่อไปค้นหาในคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับผม โดยการเปลี่ยนแค่ชื่อผู้ใช้เท่านั้นเองนะครับผม location นี้เดี๋ยวผมใส่ให้ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับผม แล้วก็ใน description เนาะสองที่ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผมว่าเราสามารถค้นหาเซฟเกมยังไงเนาะ อันดับแรกนะครับผมทำการเลือก copy location นี้มาให้หมดเลยนะครับผม อ่ะ กด copy ไปเนาะ แล้วก็เข้ามาในโฟลเดอร์อะไรก็ได้ครับผม กดด้านบนตรงแถบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือแถบ location เนาะทำการกด paste ไปเลยนะครับผม อ่า หรือว่ากดวางนั่นเอง แล้วก็ตรงชื่อผู้ใช้นะครับผม ให้ใส่ชื่อผู้ใช้ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม ถ้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมพาไปดูตอนที่ค้นหาไฟล์ save เกมด้วยวิธี manual นะครับผม ของผมก็จะเป็น phuek นะครับผม จากนั้นก็กด enter ไปหนึ่งทีครับ มันก็จะพามาในไฟล์ save เกมให้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือ location ของมันเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองนะครับผม เป็นการค้นหาแบบ manual เนาะ ก่อนอื่นครับผม อันดับแรกเข้ามาใน This พี ซี ครับผม ก็ดับเบิลคลิกเข้ามา ก็จะพามาอยู่หน้านี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มี This พี ซี นะครับผมก็เข้ามาในไฟล์ Explorer ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โฟลเดอร์สีเหลืองตรงนี้เนาะ น่าจะมีทุกคน <laughs> แล้วก็ของผมมันจะมี This พี ซี อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผมก็กดเข้ามา จากนั้นเข้ามาใน Drive C ครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่ะ แล้วก็มาตรง User ครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาตรง User ของเพื่อนๆนะครับผม ของผมเป็น phuek นะครับผม ของทุกคนอาจจะเป็นชื่ออื่นนะครับผม แตกต่างกันไป อันนี้ก็คือตรงชื่อผู้ใช้นะครับผมที่เราจะสามารถเปลี่ยนในลิงก์ค้นหาตาม location นะครับผม ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับผมมาตรง App Data ตรงนี้ครับผมสำหรับใครที่ไม่มี App Data นะครับผมให้เข้ามาตรง View นะครับผมก็คือการมองเห็น แล้วกดโชว์นะ แล้วก็กด Hidden ให้มันถูกต้องนะครับผม บางทีมันอาจจะ Hidden อยู่เราก็เลยไม่สามารถมองเห็นมันได้นะครับผมอ่ะถ้าสำหรับใครที่มีแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นมาที่ Local ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่า Project Coral ครับผม ซึ่งของผมจะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ไปคำว่า Save นะครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็จะมาเจอ Save Games ตรงนี้ครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมาเจอที่เราหาเมื่อกี้เลยนะครับผมวิธีนี้อาจจะยุ่งยากแต่เป็นวิธีที่แม่นยำและชัวร์ที่สุดนะครับผมอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะมาทำการ backup ข้อมูลนะครับผมก็คือกดไฟล์ backup ตรงนี้ แล้วก็คำว่าไฟล์ daily save นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่เลยแล้วแต่จำนวนของเซฟเกมของทุกคนนะครับผมที่มีอยู่ในเครื่องนะ ของผมก็จะมีอยู่สองเซฟนะครับผมผมก็จะทำการ select มันทั้งหมดนะครับผมแล้วก็กด copy นะครับ จากนั้นผมจะย้ายมันไปอยู่ในดาวน์โหลดนะครับผมซึ่งอันนี้ไม่ได้ fix เลยว่าทุกคนจะย้ายไปไว้ไหนนะครับผมสามารถย้ายไว้ได้ทุกที่เลยนะครับผมที่มันไม่ซ้ำกับที่เดิมเนาะ <laughs> โอเค จากนั้นทำการกด paste หรือว่าวางครับผม เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือ backup เรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันนะครับผมว่าเราทำผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับผมเกมเราจะได้ไม่หายไปเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มเล่นใหม่ครับผมจากนั้นนะครับผมกดกลับไปที่เดิมครับผมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมผมจะทำการเข้าไปในเกมให้ดูก่อนนะครับผมว่าเซฟผมมีอยู่เท่าไหร่ แล้วก็อยู่วันที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะเข้าเกมไปเลย คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับผมแล้วก็อาจจะมึนงงนิดหน่อย หรือว่าผมไปเร็วนิดนึงก็สามารถกดกลับมาย้อนดูได้นะครับผมกดกดย้อนกลับมาดูอะ <laughs> นะกดเข้าไปคำว่าเล่นครับผมจากนั้นก็จะเห็นของผมว่าผมมีอยู่สองเซฟนะครับผมก็จะเป็นเซฟของ CutA แล้วก็เซฟของเผือกนะครับผมก็มีอยู่สองเซฟเนาะโดยเซฟของ CutA อ่ะจะอยู่ปีที่สองของฤดูใบไม้ร่วงเป็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมอันนี้เป็นเซฟลำดับแรกนะครับผมที่ผมสร้างขึ้นคืออันดับที่หนึ่งอ่ะส่วนเซฟเผือกนะครับผมจะอยู่ปีที่หนึ่งของฤดูใบไม้ร่วงเป็นเซฟลำดับที่สองที่ผมสร้างขึ้นนะครับผมอ่ะอันเนี้ยจำไว้นะอันนี้คือ CutA อันดับที่หนึ่งเผือกอันดับที่สองนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับผมผมจะมาตรง backup นะครับผมเพื่อเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมเข้าไปในไฟล์ backup เนาะจากนั้นครับจะเห็นไฟล์เยอะแยะมากมายเลยตรงนี้นะครับผมมันจะมี save backup ศูนย์แล้วก็ save backup หนึ่งนะครับผมตรงนี้นะอ่ะตรงนี้นะครับผมให้สังเกตตรงที่ผมคุมไว้เนาะศูนย์จนถึง ศูนย์ขีดเก้า นะครับผมอันเนี้ยจะเป็นลำดับศูนย์หรือลำดับที่หนึ่งนั่นก็คือเซฟของ CutA นั่นเองนะครับผมที่ผมสร้างขึ้นมาก่อนอันเนี้ยต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับผมว่าเซฟศูนย์อ่ะก็คือเซฟของ CutA ซึ่งเป็นลำดับที่หนึ่งอ่า <laughs> อาจจะงงหน่อยแต่พยายามเข้าใจนะครับผมแล้วก็ส่วน save backup หนึ่งจนถึง save backup หนึ่งขีดเก้าเนี่ยจะเป็นของเผือกซึ่งสร้างมาอันดับที่สองนะครับผมประมาณนี้อ่ะ CutA คือหนึ่งเผือกคือสองนะครับผมหรือว่าถ้าเป็น backup เมื่อกี้ CutA คือศูนย์เผือกคือหนึ่งนะครับผมไม่งงกันเนาะโดยเซฟที่ผมต้องการจะย้อนไปนะครับผมก็คือจะเป็นเซฟนี้นะครับผมเป็นเซฟของเผือกผมอยู่วันที่ยี่สิบหกของฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมจะย้อนไปฤดูใบไม้ร่วงในวันที่ยี่สิบห้านะครับอ่ามาเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผม ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมก็นั่นก็คือ save backup หนึ่ง ตรงนี้นะครับผมโดย save backup อ่ะมันจะสามารถย้อนได้แค่สิบวันเท่านั้นนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะมันไม่สามารถย้อนได้เป็นเดือนเลยนะครับขอกลับไปตรงหน้าแรกครับผมหน้า save game นะตรงนี้อันเนี้ย daily save ศูนย์ก็คือเป็นเซฟของ CutA นะครับผมอันเนี้ยจำไว้และ daily save หนึ่งก็คือเป็นเซฟของเผือกนั่นเองนะครับผมอันเนี้ยจำไว้นะครับอันนี้ของ CutA อันนี้ของเผือกอันเนี้ยจำไว้ก่อนอ่ะมันจะเป็นตัวเดียวกันนะครับผมสัญลักษณ์ก็คือศูนย์กับหนึ่งจำไว้แค่นี้จากนั้นเข้ามา backup ครับอาจจะสอนวนๆหน่อยแต่มันจะเข้าใจนะครับ <laughs> อ่ะอันเนี้ยเป็นของ CutA ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเราเราไม่ต้องการจะย้อนของเซฟนี้นะครับจากนั้นมาดูตรงนี้เซฟหนึ่งซึ่ง Daily Save หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นวันปัจจุบันนะครับผมที่เราสามารถกดเล่นได้ตอนนี้นะครับผมก็คือปีที่หนึ่งฤดูใบไม้ร่วงในวันที่ยี่สิบหกนะครับผมก็จะคือ ตัวนี้ครับ Daily Save หนึ่ง ส่วน Backup นะครับผมมัน Backup ได้สิบวันใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสอนนับเลยมันอาจจะงงๆแต่ตั้งใจฟังให้ดีนะครับผม ในหน้าเกมของเรานะครับผมมันเป็นวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมซึ่งวันที่ยี่สิบหกอ่ะมันจะตรงกับ หนึ่งขีดหก ของ save backup ตรงนี้ครับผมอันนี้คือวันปัจจุบันในเกมของเราวันนี้นะครับผมอันนี้คือคือเซฟของวันนี้เลยถ้าเราจะย้อนไปวันที่ยี่สิบห้านะครับผมก็ต้องเป็น save backup หนึ่งขีดห้า ตรงนี้นะครับผมอ่ะไม่งงกันเนาะมาเดี๋ยวผมจะสอนย้อนสิบวันให้ดูเลยนะครับผมนับพร้อมกันนะครับอันเนี้ยวันที่ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบอ่ะจะสุดตรงนี้ก็คือ save backup หนึ่งขีดศูนย์ พอ หนึ่งขีดศูนย์ เป็นวันที่ยี่สิบเสร็จแล้วลงมาตรงนี้ครับย้อนมา หนึ่งขีดเก้า จะเป็นวันที่สิบเก้าครับผมอ่ะยี่สิบแล้วสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด แล้วก็สุดแค่นี้ครับผมอันนี้คือย้อนได้สิบวันเรียบร้อยส่วน หนึ่งขีดหก อ่ะจะไม่ใช่วันที่สิบหกนะครับแต่จะเป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับผมสังเกตตัวท้ายนะครับมันจะลงท้ายด้วยวันของตัวนี้พอดีอ่าเข้าใจกันไหมอันนี้ไม่งงแล้วเนาะแต่ทุกคนอาจจะงงแต่ไม่งงถ้าผมจะย้อนให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการย้อนเซฟเลยอันดับแรกนะครับผมผมจะทำการปิดเกมไปก่อนเนาะออกจากเกมไปเลย อ่ะแล้วมาเลือกวันที่เราต้องการย้อนไปครับก็คือวันที่ยี่สิบห้าหรือก็คือ save backup หนึ่งขีดห้า นั่นเองนะครับผมทำการคลิกขวาครับแล้วก็ copy มันหรือว่า Ctrl C ก็ได้นะครับเพื่อทำการ copy เนาะไม่ดึงนะครับผมถ้าดึงมันจะเป็นการ move หรือว่า cut นั่นเองนะอ่ะหลังจากนั้นกลับไปครับไปหน้า save game ครับผมอ่ะจากนั้นทำการคลิกขวาทำการ paste หรือว่าวางครับผม Ctrl V อ่ะ <laughs> พูดให้หมด หลังจากนั้นนะครับผมทำการ rename ของตัวนี้นะครับผม Daily Save Game หนึ่งนะครับผม หรือก็คือ Save Game ของเผือกนั่นเองที่เราต้องการย้อนเนาะทำการ rename ครับผม จากนั้น Copy ชื่อครับ อ่ะ Copy ชื่อเสร็จนะครับผมทำการลบมันทิ้งไปเลย delete นะครับผม delete ทิ้ง อ่า จากนั้นทำการ rename ตัวนี้เช่นกันครับ กด rename นะครับผม แล้วก็ทำการวางชื่อตัวที่เราลบทิ้งไปเมื่อกี้นะครับผม นั่นก็คือ daily save หนึ่ง นั่นเองนะครับผม อ่ะ พอ rename เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือเราสามารถเล่นได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะ ว่ามันจะเปลี่ยนยัง กดเล่นเกมครับ มา <laughs> มาแล้ว โอเค นี่ครับผม ย้อนเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยก็คือจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับผม สังเกตว่าเงินก็จะเพิ่มขึ้นมาเช่นกัน มันก็จะกลับมาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม เราก็สามารถกดเข้าไปเล่นใหม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตรง save backup อีกทีหนึ่งนะครับผม เพื่อเป็นการระวังเนาะ อันนี้คือระวังเผื่อจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผม มันจะเปลี่ยนยากแล้วอ่ะเราจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบหก ได้อีกนะครับผม ยกเว้นเราจะไป backup ไฟล์เดิมนะครับผมมาเนาะ อ่ะ ตรงนี้นะครับผม เราก็จะเปลี่ยนเป็นวันปัจจุบันที่เราเล่นแหละ อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด อันนี้จะไม่ใช่วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะ มันจะกลายเป็นวันที่ สิบหก แล้วนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะอัปเดตไปเรื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู มันจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า หรือเปล่า หรือว่ามันจะเปลี่ยนแค่ด้านหน้านะครับผม เผื่อมีคนไม่เชื่อเนาะ อันนี้ผมสอนแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ คลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวจะมีคลิปแบบ fast สอนแบบสอนแบบ fast นะครับผม อ่า นี่ไง เข้ามาในตัวเกมนะครับผม วิ่งเข้ามาดูปฏิทินเลยตัวนี้นะครับผม เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ของฤดูใบไม้ร่วงนะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นนะครับ เป็นไง อันนี้ก็คือย้อนเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม แล้วก็ทำการย้อนเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม พิมพ์คอมเมนต์ไว้กันด้วยนะครับผมว่าสามารถทำได้หรือเปล่า ทำง่ายหรือเปล่านะครับผมสอนเข้าใจหรือเปล่าก็สามารถพิมพ์แชร์กันได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ บ๊ายบาย